มาตรวจสอบกันต่อค่ะกับปมที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะพบโครงการสร้างท่าเทียบเรือท่องเที่ยวใช้วงเงินไปกว่า ยี่สิบสาม ล้านบาทนี่เป็นโครงการของสำนักงานเจ้าท่าส่วนภูมิภาคนะคะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวทางทะเลค่ะแต่หลังจากนั้นพบว่าโครงการสร้างเสร็จมาแล้วหลายปีแต่ว่ากลับถูกทิ้งร้างไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยคุณพูนวัฒน์นาคทองเกาะติดในเรื่องนี้ค่ะ
โซ่คล้องประตูอาคารบ่งบอกว่าที่นี่ไม่ได้ถูกใช้งาน เมื่อมองผ่านกระจกพบภายในมีสภาพว่างเปล่า ไม่มีห้องน้ำและกระแสไฟฟ้า เป็นไปตามข้อมูลว่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ อาคารหลังนี้ไม่เคยถูกใช้งานตามเป้าหมายของโครงการ ที่ระบุไว้ว่าเป็นโครงการสร้างท่าเทียบเรือท่องเที่ยวชายทะเลปากพนัง พื้นที่หมู่สาม ตำบลบางพระ อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช วงเงิน ยี่สิบสาม ล้านบาทเศษ สภาพเพดานอาคารที่ชำรุดและกระจกอาคารสำนักงานซึ่งเต็มไปด้วยฝุ่น บ่งชี้ว่าอาคารหลังนี้ถูกปิดตายมานาน ตรวจสอบพบว่าโครงการนี้เป็นโครงการของสำนักงานเจ้าท่าส่วนภูมิภาคสาขาจังหวัดนครศรีธรรมราช ใช้งบประมาณ ยี่สิบสาม ล้านบาทเศษ สร้างท่าเทียบเรือท่องเที่ยวเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และสิ้นสุดสัญญาก่อสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รูปแบบการก่อสร้างแยกออกเป็นสองส่วน คืออาคารสำนักงานและอาคารใช้สอยบนแนวชายฝั่ง และท่าเทียบเรือยื่นลงไปในทะเลยาวประมาณ ห้าสิบ เมตร เมื่อโครงการเสร็จสิ้นพบไม่เคยถูกใช้และมีสภาพอย่างที่เห็น
เสียดายแล้วเสียดายประมาณแต่ว่ามันเกิดไปแล้วแต่ว่า ผลประโยชน์ของแผ่นดินไม่ได้รับกลับมาแต่ว่าตามป่าไม้เออไม่บรรลุเลยเออ แต่ว่าแค่แค่คนไปตกเบ็ดท่องเที่ยวเล็กๆน้อยๆพักผ่อนหย่อนใจเพียง มันมันไม่คุ้มแต่ลงทุนไปล่าท่าตังไปนั้นประมาณล่าตังกันนะ เออทางอาคารนะเออ
ซึ่งตอนนี้ชาวบ้านเองในพื้นที่นี้ได้เข้าไปใช้ประโยชน์อะไรยังไงไม่เมื่อหน่อย
ชาวบ้านก็คำมากก็ไปพักผ่อนหย่อนใจไปถอดได้ตกเบ็ดแค่นั้นเอง
นี่ไม่เคยเห็นโครงการเริ่มต้นว่าเขาพังพังเขาอยู่แบบไหนรูปแบบจริงๆมันอยู่แบบไหน พอมาถึงอ่ะคือมันมีตัวอันแล้ว ใช่ ถ้าเกิดว่านี่รู้ว่าโครงการแต่เล็กมันเป็นรูปแบบไหนโครงการแบบไหนใช่มันตรงไม่ตรงกันนี่ได้บอกทุกเลยแต่นี่นี่ไม่รู้ นี่ก็เลยบอกไม่ได้ว่าโครงการแต่แต่เริ่มต้นเลยอย่างที่เขาทำสมาคมกันนั่น ว่ามันเป็นแบบไหน
เทศบาลตำบลบางพระให้ข้อมูลว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เทศบาลได้ขอโครงการสร้างท่าเทียบเรือประมงบริเวณชายทะเลตำบลบางพระ เพื่อให้ชาวประมงใช้เทียบเรือขนส่งสินค้าและหลบคลื่นลม จุดก่อสร้างอยู่บริเวณเนินตาคำและให้เจ้าท่าส่วนภูมิภาคสาขาจังหวัดนครศรีธรรมราชรับผิดชอบโครงการ ต่อมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พบโครงการถูกเปลี่ยนจากท่าเทียบเรือประมงเป็นท่าเทียบเรือการท่องเที่ยวและย้ายจุดก่อสร้างจากเนินตาขำมาเป็นพื้นที่สร้างท่าเทียบเรือท่องเที่ยวปัจจุบัน เมื่อโครงการเสร็จสิ้นเจ้าท่าส่วนภูมิภาคพยายามส่งมอบพื้นที่ให้เทศบาลแต่เทศบาลตำบลบางพระไม่ยอมรับมอบเพราะเป็นโครงการสร้างผิดวัตถุประสงค์
สภานะครับองค์การบริหารส่วนตำบลบางพระในขณะนั้นเนี่ยได้พิจารณาแล้วก็มีมติไม่ไม่รับนะครับเพราะว่า ในส่วนตรงนี้เนี่ยมันณขณะนั้นเนี่ย มีภาระค่าใช้จ่ายในการดูแลค่อนข้างสูงและก็ พิจารณาแล้วว่ามันไม่ได้เกิดประโยชน์กับพี่น้องประชาชนแล้วก็ไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่เราขอไว้ตั้งแต่ตั้งแต่ต้นนะครับที่ขอไว้ก็คือเป็นท่าเทียบเรือเพื่อท่าเทียบเรือเพื่อชาวประมงแต่ว่าท่าเรือตรงนี้เนี่ย พี่น้องชาวประมงเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้ามาจอดได้นะครับเข้ามา ดำเนินกิจกรรมต่างๆได้ครับผม
ทีมข่าวได้ข้อมูลว่าที่ดินสร้างท่าเทียบเรือท่องเที่ยวที่ไม่ได้ใช้งานเป็นของนักธุรกิจคนหนึ่งซึ่งมีรีสอร์ทติดริมทะเลเป็นผู้บริจาคที่ดินมูลค่ากว่า สี่ล้านบาทให้กับกรมธนารักษ์เพื่อให้กรมเจ้าท่าใช้สร้างท่าเทียบเรือ โดยอ้างว่าที่ดินเดิมบริเวณเนินตาขำจุดสร้างท่าเทียบเรือประมงมีปัญหาเนื่องจากเจ้าของที่ดินเดิมไม่สามารถโอนและมอบที่ดินให้กับทางราชการได้ เจ้าของรีสอร์ทจึงมอบที่ดินซึ่งอยู่ติดกันให้สร้างท่าเทียบเรือและมีบริษัทเครือญาติเจ้าของรีสอร์ทเป็นผู้รับเหมาโครงการ ทำให้คนในพื้นที่ตั้งข้อสังเกตว่าโครงการนี้มีการเอื้อประโยชน์ให้กับเอกชนหรือไม่และเกิดความคุ้มค่ากับงบประมาณแผ่นดินหรือไม่หลังก่อสร้างเสร็จสิ้นกลับไม่ถูกใช้งาน พูนวัดนาคทอง ThaiPBS รายงาน